ไม่ยอมปล่อยอะปูอะ ฮะ
Huh?
Open open The pool is get open pool open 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 แล้วแล้ว โอเค สอง เรือออกทิ้งก่อนบ่ได้บ่เอาลงอีกเลยพี่น้องคือทะเลมันแห้งก็เลยบ่เอาป่าลงอีก โยนหัวปลาที่ดักปูลงนกมันก็บินกินพี่น้องมันจอบ มันคีบเหล็กไว้บ่ให้ปล่อยนี่ อึ๊บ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 เอาเร็ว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  เร็วเร็วหน่อยแม่รีบ เฮ้ย ปูไม่ยอมปล่อยให้พี่น้องเดี๋ยวเอานี้ออกทิ้งก่อน เอาตัวใหม่ก่อนเนาะ โอ้ย ยานมันหนีบมือนี่ก็เลยใส่ถุงมือไว้ โอ้ย การปูก็เป็นเรื่องง่ายเลยพี่น้องเลย เมื่อกี้นี่สิวางรอบอีกแต่บ่วางมันฝนมันลมอ่ะมันมันบ่แม่นฝนมันลมแฮง How ป๊า do it and take off อ่ะ
You have to show who is the strongest.
ฮะ
You have to show the crab who is the strongest. Just.
ไอ้ชะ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 โอเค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  นี่ ครั้งแรกของสาวชมพู่ที่ได้เก็บปูออกจากปกตินี่แต่พ่อบ้านเฮ็ด มื้อนี้อ่ะนะ คลื่นทะเลมันแห้งเลยอยากให้เราควบคุมเรือน่ะนะ ว้ายพี่น้องจ๋า คุณอ่ะ กูเสียวมันออกมาได้จากเหล็กดูดเหล็กไว้ นกกับว่าแม่นเอาปลามาผู้ใด เบิ่งตัวนี้ได้ปล่อยอยู่เอา ปล่อยปล่อย ปล่อย นะ อืม ไปเสร็จไปแล้วสองอันพี่น้องจ๋า อันสุดท้าย อันนี้เปิดจังไดเนาะบาดเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยพี่น้องเลย เปิดไลฟ์นี่เดี๋ยวอันสุดท้ายปึ๊บ ปึ๊บ อันสุดท้ายเปิดไลฟ์นี่เราก็เอาปลาออกมาทิ้งเอาปลาออกมาทิ้งแนวใดเนาะบาดเนี่ย เดี๋ยวเอาปูออกก่อนนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาปลาดาวทิ้งก่อน เฮ้ยเฮ้ย มันก็เข้ามาหลายตัวแค่เนี่ย มันว่ามันโยนอาหารให้มันกิน นกกระได เฮ้ยเฮ้ย Dangerous or not this one?
Nei da.
ฮะ
Ikke dangerous.
How can take out feed this one ไปดีเหรอ
Ja.
เบิ่งนะพี่น้องเบิ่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 งนกเบิ่งนก เออ มันกินหัวปลา จับดูหน่อย โอ้ย พี่น้องจ๋าสาวอีเป็นแนวไหนบ้าง สิบังอีบังน้องได้มันอ้อย ได้จากโตกูไม่ได้นับพี่น้อง เอ้ย เอ้ย เขายากเหรอ ปล่อยปล่อย ปล่อยดิลูก โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ อีปูก็สิหนีบมือพี่น้องบ้านนี่นี่นี่ นี่ ตัวใหญ่มากตัวนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
Han fikk pappa.
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องมันมันมันเกาะได้ไงสาวออกออกออกเนี่ย มามามาออกมาลูกออกมา โห เบิ้งเบิ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิมันหนีบมือ
Pappa.
นะเฮ้ยเออตัวผู้สามีบอกว่าตัวผู้เฮ้ย ตัวสุดท้าย ถ้านับตอนอยู่ในนั้นน่าจะยี่สิบตัววันนี้จ้ะ เรียบร้อย โอ้ นี่พี่น้อง เรียบร้อย ถ้าสาวชมพู่จำบ่ผิดได้ยี่สิบตัวเพราะว่าวางลอบสามอันเนาะ สาวชมพู่เฮ็ดเองมื้อนี้เพราะว่า ตอนอยู่กลางทะเลนะสาวชมพู่บ่ให้พ่อบ้านเอาออกเพราะว่าคลื่นมันแฮงแหมคลื่นมันแฮงคือเรือโคลงเคงสาวชมพู่นี่ย้านหลาย ก็เลยบอกให้เราบ่วางลอบอีกเตรียมปลามาวางลอบบ่วางอีกให้เข้ามาแล้วสาวชมพู่บ่ขับเรือ ควบคุมเรือกลับเข้าฝั่ง เข้าจอดท่าสาวชมพู่เซตเองซะดอกนี่ละจ้ะได้มื้อนี้ ยี่สิบตัวแล้วมั้งสาวชมพู่บ่ confirm เด้อแต่ว่าตอนตอนนับอยู่ในลังว่าแม่นยี่สิบตัวแล้วจ้ะ นี่คือมายามปูแต่ลืมเอาคู่ถังมา เอาถังตกปลาใส่ไป อึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว water fish จะ fall down เดี๋ยวซีเมนต์ในรถ แต่เอาถังนี้มาใส่กลับไป ลืมเอาถังมา กลับบ้านจ้ะพี่น้อง ระเบียงหลังบ้านต้มปูไม่ได้มันลมแรงมากเลย เอามาต้มหน้าบ้านเพราะได้บังลมจักหน่อย ถอยรถออกแล้วก็ต้มหน้าบ้าน เสียงแหมมันสิฮ้อนให้ง่ายบ่นี่เพราะมันลมแหม แหม ลมแรงต้มปูบ่ได้มันก็พัดแก๊สเนาะเบิ่งดูล่ะ พัดแก๊สหม้อต้มปู น่าจะได้สักประมาณยี่สิบตัวปูวันเนี้ย บ่ได้เอาถังไปใส่เอาอันถังอันนี้ใส่มาจากถังใส่ปลาในเรือมา มันมัวแต่ย้านคลื่นน้ำทะเลมันเลยบ่ได้สนใจนับ ยกยกลอบขึ้นเราบอกให้อั่นพ่อบ้านขับรถเข้าท่าเรือเลย ระหว่างทางใกล้ฮอดท่าเรือสาวชมพู่ค่อยมาเก็บเก็บปูออกเนาะมันเป็นตาย้านแฮงอีหลีจ้ะลมคลื่นมื้อนี้ตอนออกไปบ่มีคลื่นเด้พอออกไปทะเลแล้วอ๋อคลื่นมาพอดีลมมาพอดี เอออย่าสิไปอีกเนี่ย สาวชมพู่ย้านหลายสาวสีชมพูนี่ ขาสั่นมือสั่นจังเบิดแบบ เกาะเรือมันโคลงเคงของในเรือกระจุยกระจายเนาะจนแบบ สวดมนต์ล่ะค่ะพี่น้องสวดมนต์อยู่ในเรือมื้อเนี่ย ย้านเว้ย บ้านมาเช็คแล้วว่าน้ำเดือดไป กำลังเดือดกำลังร้อนมันลมแฮงมันเลยเดือดช้า อ่า too much wind little bit slowly because it's too much wind.